สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน พ้อกันเช้านี้กับวันที่ 20 พฤษภา 65 เด้อจ้า ในเวลา 6 โมงครึ่งพี่น้อง มื้อนี้เฮามาสวยแฮง แต่ว่ามาพ้อ เฮามาฮอด จอดรถ เฮาก็พ้อพอดีพี่น้อง ละโงกสีเหลืองจ้ะพี่น้อง แรกแหกมานเฮา สีแดง เอาสีเหลืองจ้ะพี่น้อง นี่ไข่มันพี่น้อง อุ้ย ละโงกสีเหลือง <laughs> สีเหลืองนะจ๊ะนี่ ไข่
ตัวปกไว้ว่า
เออ ตัวปกไว้ว่านี่พี่น้อง บ่ใหญ่เลย ไข่มันใหญ่ขึ้น ไข่มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ก็บ่เบิดพี่น้อง มาเคลียร์เบิ่งยังเห็นอีก หมู่เดียวกันเนาะหั่นนี่ละ ไข่เห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกอันนี้มันสิบ่เบาเด้อพี่น้อง มันสินิ่มๆ ถ้าบายจังซี่มันสินิ่มๆ อันเห็ดละงากนี่ไข่มันแข็งๆ เห็ดผึ้งเขาหัวหยองจ้ะพี่น้อง ดอกที่สวยเลย อุ้ย งามๆเลยจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง
ไป
นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย งามๆเลยจ้ะพี่น้อง ดอกสีแดงอีกแล้วจ้า ดอกสีแดงจ้า
เก็บแม่มันแล้วก็มาเก็บลูกมันเลยพี่น้อง
โอ้ หน่อยแฮง
เห็ดละโงก โอ้ย บ่เคยเห็นเห็ดละโงกน้อยบ้านนี้ โอ้ย
ผึ้งเขาหัวหยองจ้า ผึ้งเขาหัวหยองจ้ะพี่น้อง แน่ล่ะ ยังจังดอกใหญ่ค่ะไข่พุ่น
ดอกงามคัก
เออ นี่ดอกน้อยหั่น
พอเป็นหมู่ใหญ่ๆ คือช่วงหน้าแล้งวันนี้เด้
ฝนมันเลงพี่น้อง จังหวะมันออกบ่หลาย
หม่องเดียวหม่องละกะตาเบิ่ง
พี่มาอีก พี่น้อง น่ะ ดอกหนึ่ง สองดอกที่พุ่น
กำลังเป็นอีกตัวนี้
ซ้ำนี่ก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง บ่ได้ตัดขาเลยจ้ะ เขาหัวหยองจ้า สวยๆ เลย ละโงกสีส้มจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งข้างหลัง ดอกหนึ่งพี่น้อง มันบานสามดอก เลือดขาลายจ้า
งามเนาะ
ดอกหนึ่ง พี่น้อง ละโงกสีส้มอีกแล้วจ้า สวยๆ เลย ยังมีพอให้เก็บอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ออกบ่หลายคือหว่างหั้นเนาะจ้ะ ก็พอได้เก็บอยู่ งาม ดอกนี้สวยแฮง เอากระตาจ้ะพี่น้อง แกงหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง แกงหน่อยหนึ่งจ้า ละโงกสีส้มอีกแล้วจ้า สองดอกพี่น้อง ดอกหนึ่ง เผิ้งขานกยูงจ้ะพี่น้อง คนไหนพี่น้องคนน่ะ ดอกที่สวยเลย โอ้ย ดอกนี้ใส่บ่ได้ ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง มันเหลืองสมๆ เลยจ้ะ พอได้เก็บอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ออกบ่หลายคือหว่างหั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าฝนมันแรงแฮงพี่น้อง ก็เลยออกห่างๆ ละโงกสีส้มอีกแล้วจ้า สองดอก ผึ้งแดงขาลายจ้ะพี่น้อง กำลังงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาหัวหยอง หาหัวหลุด ดอกเตี้ยพี่น้อง ดอกนี้ใช้ได้อยู่พี่น้อง งามๆ เลย เห็ดเผิ้งเขาดงจ้า ยังหลังแตกจ้า แดงคือเก่าเลยจ้า ดอกนึง เห็ดละโงกพี่น้อง ละโงกขาวจ้า ไข่หนึ่ง เลือดขาลายจ้า อุ้ย ดอกงามๆ เลย ขาลายอีกแล้วจ้า เป็นเห็ดเผิ้งรวมนะจ้า มื้อนี้เห็ดรวมนะจ้า ส้มกระตาเลยจ้ะพี่น้อง ไปแกงใหญ่หนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย เผิ้งแดงหลังแตก ดอกงามๆ เลย น้อยๆ งามๆ คือเก่า ดอกสวยๆ เลย ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง สีส้มจ้า เผิ้งเลือดขาลายจ้า เผิ้งหยังนี่ บ่แม่นให้เผิ้งกินเด้อพี่น้อง ดอกแดงจ้า หมู่นี่สามดอกเลยจ้า เห็นแต่ดอก มีขี้ดินแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง หัวหยอง สองดอกจ้ะ
ใช่ละ
นี่ดอกหนึ่ง เผิ้งเขาดงจ้ะพี่น้อง บ้าด ติล่ะ
เออ
งามแฮง ดอกหนึ่ง ดอกหัวหยองอีกแล้วจ้า ดอกงามๆ เลย ดอกนี้ ออกหมู่บ่ใหญ่เด้อพี่น้อง หมู่ละสี่ห้าดอก ดอกแดงรังแตกพี่น้อง กำลังดอกจุ่มๆ เลย งามๆ เลย ดอกสีแดงจ้า เพิ่งเขากำจ้า ที่สวยเลย โงกแดงจ้า โงกสีส้มจ้า โอ้ย หลุดมือ ออกมาแล้วดอกสองดอกพี่น้อง เห็ดไข่ดงจ้า ลางดอกนี่สิคำๆ เนี่ยพี่น้อง หม่องใดมันหุ่มมันก็สิเป็นขาวๆ นี่ท้องมัน กินเฉพาะตัวมันสิมีกลิ่นหอมนะจ๊ะเนาะ ลางคนก็ว่าขิว คล้ายๆ เห็ดอัน หอมคล้ายๆ เห็ดไข่ธรรมดาน่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันอยากกินแฮงกว่าเห็ดไข่เนาะจ้ะ สองดอกนะคะ ลักษณะของมัน เห็ดผึ้งแดงหลังแตกจ้า งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งกะต่าเนี่ยจ้าพี่น้อง ได้ขึ้นมาแน่ละจ้า เห็ดก็หายากเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมันเล็งหลาย ตกหลายเห็ดก็บ่ออก หัวขาวจ้า แดงหลังแตกจ้ะ เลือดขาลายจ้ะ เห็ดละไข่เห็ดละโงกเลยจ้ะพี่น้อง โงกขาวจ้ะ โงกสีแดงออกดอกเดียวพี่น้อง เผิ้งเลือดจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งเลือด อุ้ย ดอกงามๆ เลยจ้ะ เผิ้งเลือดขาลาย เผิ้งแดงหลังแตก มาพี่น้อง ดอกโงกสีเหลืองจ้า ห้าดอกเลยจ้า หมู่นี่ โงกสีแดงพี่น้อง ดอกงามแฮง โอ้ย งามแฮง อาจสิออกหมู่ใหญ่ๆ เนาะ มึงแน่พี่น้อง กะต่าก็พอได้อยู่จ้า กะต่าก็พอได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ากะเห็ดก็ออกบ่หลายเนาะจ้า ก็พอได้จ้า ดอกงามๆ เลย ดอกงามๆ เลยจ้า ดอกโงกน้อยพี่น้อง ดอกโงกเหลือง ออกดอกเดียว เห็ดเผิ้งเขาหัวหยองจ้า อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวดอกหนึ่ง นี่ไปหน่อย อีปังบัง
ได้ละ
นี่ดิ นี่ เห็นบ่ สองดอกพุ่นตัวนี้ ต้องหันเห็นดอกเดียว อีกดอกหนึ่ง นี่มันเถาเนาะ
เถา
นี่ดอกนี้ นี่ดอกนี้ได้อยู่นี่ สองดอก
บ่เห็น
บ่เห็นบ่ ดอกหนึ่ง เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง ดอกแข็งๆ เลยจ้ะ ฝนก็ตกค่ำอีกแล้วพี่น้อง
ได้ก่อนเลาะหาเห็ดพี่น้อง โอ้ย มันพ้อเห็ดหยังบ่ เห็ดเผิ้งชาดบ่ ได้ล่ะ คือดอกแม่เนาะ
เห็ดเผิ้งชาด มันคืนเด้ มันก็เลยอันนี้
บ่มีหมู่มันบ่
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
ฝนก็ตก
เก็บเห็ดจ้า เห็ดเฮาก็ออกบ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง ออกห่างๆ ก็พอได้เก็บอยู่ ก็ได้อยู่พี่น้อง กายเคิ่งมาแน่อยู่ดอก ก็ได้หลายเติบอยู่นะจ้า ได้เห็ดละโงก เห็ดผึ้งเขา เห็ดรวมนะพี่น้อง เห็ดสับปะปี เอากลับสิกลับบ้านนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ นี่นะจ้า ถ้ารอเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้ออื่นนี่สิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่ เฮาก็สิขึ้นมาคือเก่าน่ะจ้า คันบ่ติดอิหยังนะพี่น้องเนาะ ก็มาเก็บเห็ดคือเก่านั่นล่ะจ้า พิกัดเฮาก็อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ป่านาจะหลวยนี่ล่ะจ้า ภูพระลานสูง กลับบ้านละจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า